สวัสดีครับนักเรียนครับวันนี้วันนี้เราจะมาเรียนรู้แนวข้อสอบของเรื่องสเปกตรัมของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้ากันนะครับ ว่ามีเนื้อหาและแหล่งเรียนรู้เป็นแบบใดนะครับ หลังจากที่เราต้องมาทบทวนเนื้อหาเดิมก่อน ชนิดของคลื่นนะครับ จะประกอบไปด้วยสองตัว นะครับ คือคลื่นกล นะครับ แล้วก็เป็นเรื่องของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ซึ่งเป็นเนื้อหาที่เรากำลังเรียนอยู่ในตอนนี้นั่นเองคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ซึ่งเป็นคลื่นที่ไม่อาศัยตัวกลาง เช่น คลื่นแสง คลื่นวิทยุ คลื่นไมโครเวฟ นะครับ โดยจะสามารถแบ่งออกเป็นสอง ลักษณะด้วยกันก็คือคลื่นตามขวางหรือตามชื่อนะครับ คลื่นตามขวางและคลื่นตามยาว คลื่นตามขวางเป็นคลื่นที่อนุภาคของตัวกลางสั่นในทิศทาง ตั้งฉากนักเรียนดูดีนะ ในทิศทางการตั้งฉากนะครับ ยกตัวอย่าง เช่น คลื่นผิวน้ำ แล้วก็คลื่นในเส้นเชือก ถ้าเราดูลักษณะ นะครับ ก็จะเป็นเหมือนในภาพนี้เลย นะครับ ในภาพนี้เลย ต่อไปเป็นคลื่นตามยาว นักเรียนดูนะครับ คลื่นตามยาวเป็นคลื่นที่อนุภาคการสั่น เขาบอกว่า keyword คือสั่นในแนวเดียวกันกับการเคลื่อนที่ ก็เช่นคลื่นเสียง นี่คือเป็นตัวอย่างของลักษณะของคลื่นที่เราจะมาเรียนรู้กันนะครับ ต่อไปมาดูแนวข้อสอบหลังจากที่เราเรียนรู้เมื่อสักครู่นี้ นะครับ คลื่นต่อไปนี้คลื่นใดสามารถเคลื่อนที่ในสุญญากาศได้ เคลื่อนที่ในสุญญากาศได้นะครับ เดี๋ยวเรามาทบทวนตัวที่ผ่านมาก่อน ก็จะมีคลื่นผิวน้ำคลื่นในเส้นเชือกคลื่นเสียงอะไรพวกนี้นะครับ คราวนี้มาดูข้อแรกคลื่นเสียง คลื่นวิทยุ ข้อสองคลื่นวิทยุคลื่นเสียง ข้อสามนี่เราจะมี keyword อยู่หนึ่งตัวนะครับ ตัวที่ เคลื่อนที่ใน สุญญากาศ ได้ นะครับ เราก็ตัด คลื่นเสียง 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 นะครับ เพราะว่าเสียงต้องใช้อากาศในการเคลื่อนที่ เพราะฉะนั้นคำตอบในข้อนี้ก็คือข้อ หนึ่ง นะครับ คลื่นแสงแล้วก็คลื่น วิทยุนะครับ ต่อไปเข้าสู่เนื้อหาของเราแล้ว สเปกตรัมคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับ หลังจากที่เราทบทวนในคลิปที่ผ่านมาแล้ว ก็จะมี มีสเปกตรัมนะครับ ประกอบไปด้วย คลื่นวิทยุ นะครับ คลื่นไมโครเวฟ รังสีอินฟราเรด แสง รังสีอัลตราไวโอเลต รังสี X แล้วก็รังสีแกมมา โดยมีค่าของค่าความถี่ที่ เพิ่มขึ้นนะครับ ถ้าเราดูจากภาพ เพิ่มขึ้น เพราะนั้นสเปกตรัมของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า นะครับ จะเรียงจากความถี่น้อย ไปหา ความถี่มาก เพราะนั้นเราจะได้ keyword ก็คือความถี่น้อยนะครับ จะมีค่าเท่ากับความยาวคลื่นมาก ความถี่น้อยความถี่ f ความยาวคลื่นก็คือตัว แลมดา นะครับ ตัวนี้ในทางกลับกันลูกในทางกลับกันนะครับ ความถี่มาก ความยาวคลื่นก็ น้อย เพราะนั้น สูตรตัวนี้นะครับ เราเรียนไปแล้วในครั้งก่อน ก็คือ v เท่ากับ f คูณกับแลมดาอยากได้ตัวแปรไหนก็ย้ายสลับฝั่งธรรมดานะครับ คราวนี้หลังจากที่เราดูในตารางเมื่อเราดูในแถบของสเปกตรัมเมื่อสักครู่ เดี๋ยวเรามาเขียนให้มันเข้าใจง่ายขึ้นนะครับ เดี๋ยวครูจะเขียนวิทยุ นะครับ ไมโครเวฟ อินฟราเรดนะครับ เอาเป็น ชื่อ สั้นๆนะครับ แสง อัลตราไวโอเลต X แล้วก็ แกมมา ถ้าเราจะท่องก็เป็นวิทยุไมโครเวฟอินฟราเรดแสงอัลตรา X แกมมา นะครับ ฝั่งนี้คือความถี่ ความถี่ F นะครับ ตัวนี้คือความยาวคลื่น ถ้าเราเขียนในลักษณะแบบนี้เราจะจำ ได้ง่าย คราวนี้ความถี่ นักเรียนก็จำความถี่ชี้ลงความยาวขึ้นชี้ขึ้นคำว่าชี้ลงชี้ขึ้นหมายความว่ายังไงหมายความว่าถ้าดูที่ความถี่นะครับวิทยุจะมีความถี่น้อยสุด แล้วก็แกมมาจะมีความถี่มากสุด ในทางกลับกันถ้าเราถามความยาวคลื่นความยาวคลื่นวิทยุมันชี้ข้างบนวิทยุก็มีความยาวคลื่นมากสุดในทางกลับกันแกมมาก็จะมีความยาวคลื่นน้อยสุดนั่นเองเพราะนั้นเวลาท่องนะครับวิทยุไมโครเวฟอินฟราเรดแสงอัลตรา X แกมมาความถี่ชี้ลงความยาวคลื่นชี้ขึ้นนะครับ คราวนี้มาดูในข้อสอบกัน มาดูในข้อสอบกัน รังสี X อัลตราไวโอเลตอินฟราเรดแล้วก็รังสีแกมมาโจทย์ถามว่า รังสีใดมีความยาวคลื่น มากสุด นะครับรังสีใดมีความยาวคลื่นมากสุดเพราะนั้นเราก็มาดูตรงไหนเดี๋ยวครูจะพลิกกลับไปก่อนนะครับเราก็มาดูตรงนี้ความยาวคลื่น ความยาวคลื่นมากสุดถ้ามากสุดในตัวนี้คือวิทยุน้อยสุดก็คือแกมมาเพราะนั้นเราก็ไล่เรียงเลยนะครับ เพราะฉะนั้นคำตอบที่ได้ก็คือข้อไหนครับ ความยาวคลื่นมากที่สุดอ่ามาดูซิวิทยุมีไหมไม่มีอ่าไมโครเวฟมีไหมไม่มี อินฟราเรดมีไหมอ่ะมีแล้วเพราะนั้นคำตอบก็คือข้อนี้ นะครับตอบ รังสีอินฟราเรดเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับนี่คือถ้าเราจำตารางที่ครูให้ท่องเมื่อสักครู่นักเรียนก็จะจดจำได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับเอามาดูแนวข้อสอบอีกหนึ่งข้อกันนะครับ แนวข้อสอบของตัวนี้ข้อใดเป็นการเรียงลำดับของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าจากความยาวคลื่นน้อย ไปมากได้ถูกต้อง นะครับเพราะฉะนั้นแนวข้อสอบของเราที่เราทำการสอบก็จะประมาณนี้แต่ครูก็จะเปลี่ยนตัวแปรเปลี่ยนตัวค่าต่างๆของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ออกไปนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราไล่เลยอ่ะเดี๋ยวครูพลิกกลับก่อนจากความยาวคลื่นน้อยไปมากเราก็ไล่เลย จากความยาวคลื่นน้อย นะครับแล้วก็ขึ้นไปฟืบ อ่ะขึ้นไปมากเราก็ไล่เลยนะครับเพราะนั้นเรามาดูซิ รังสี X รังสี X อ่ะมีแกมมาอยู่ด้านล่างสุดแล้วก็เป็น X อ่ะรังสี X มาแล้ว X X มาแล้ว รังสี X แล้วก็มา อินฟราเรดไมโครเวฟอ่ะข้อนี้ผิดแล้วนะครับ ต่อไปจึ๊บจึ๊บรังสี X อ่ะ ไมโครเวฟอินฟราเรด อ่า เพราะนั้นคำตอบคือข้อนี้ลูกนะครับคำตอบคือข้อแรกเลยนะครับ คำตอบคือข้อที่ หนึ่งรังสี X อินฟราเรดแล้วก็ไมโครเวฟเรียงลำดับความยาวคลื่นจากน้อยไปมากที่สุดเพราะฉะนั้นนะครับหวังว่าแนวข้อสอบตัวนี้นักเรียนจะสามารถไปเรียนรู้แล้วก็ไปประยุกต์ใช้แนวข้อสอบแบบนี้สามารถถามคำถามได้ประมาณแปดคำถามนะครับเพราะนั้นให้นักเรียนเรียนรู้ในส่วนนี้กันนะครับ สำหรับคลิปนี้ มีเนื้อหาเพียงแค่นี้เดี๋ยวพบกับคลิปใหม่สำหรับ